เรียกได้ว่ามีผลงานออกมาให้แฟนๆ หายคิดถึงกันอย่างต่อเนื่องทั้งงานเพลงและการแสดงคอนเสิร์ตสำหรับศิลปิน global boy group ญี่ปุ่นสุดฮอต เจ โอ หนึ่ง เจ โอ หนึ่ง สังกัด LAPONE Entertainment Lapone Entertainment ประเดิมด้วยทัวร์คอนเสิร์ตใหญ่ของพวกเขา สองพันยี่สิบสาม เจ โอ สิบสอง เอ็น ดี Arena Live Tour Beyond The Dark ทั่วประเทศญี่ปุ่นเริ่มตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ตามมาด้วยร่วมแสดงโชว์ในงาน KCON LA สองพันยี่สิบสาม ที่สหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมปีนี้ เปิดเวทีด้วยเพลงล่าสุด Radio Vision ในเวอร์ชั่นภาษาเกาหลี เพลง Trigger Trigger และเซอร์ไพรส์สุดพิเศษกับโชว์ cover เพลง Super Super ผลงานสุดฮิตของศิลปินเกาหลีวงเซเว่นทีน เซเว่นทีน ซึ่งได้รับกระแสตอบรับและถูกพูดถึงเป็นอย่างมาก KCON LA สองพันยี่สิบสาม ล่าสุด สิบเอ็ด หนุ่ม เจ โอ หนึ่ง ปล่อยมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ล่าสุดออกมาเอาใจแฟนคลับกันแล้วกับเพลง Radio Vision Radio Vision เพลงจังหวะดิสโก้แดนจากอัลบั้มที่ สาม EQUINOX Equinox เพลงที่พวกเขาต้องการสื่อถึง โมเมนต์ตอนนี้ที่ได้สนุกด้วยกัน จะเป็นความทรงจำที่งดงาม โดยในมิวสิกวิดีโอ เจ โอ หนึ่ง ร่วมโยนโบลิ่งเล่นบาสเกตบอลถ่ายรูปด้วยกันอย่างสนุกสนาน เป็นความทรงจำและความงดงามในช่วงวัยรุ่นที่มีร่วมกันโดยไม่มีอะไรทดแทนได้ ซึ่งเนื้อเพลง Radio Vision ยังใส่ชื่อเพลงของ เจ โอ หนึ่ง ที่เคยปล่อยออกมาแล้วอย่างเพลง Shine a Light และ With ยู เอส ลงไปอีกด้วย สำหรับอัลบั้ม EQUINOX มีกำหนดวางจำหน่ายวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้ สำหรับแฟนๆ ชาวไทยที่คิดถึง เจ โอ หนึ่ง เตรียมตัวของคุณให้พร้อมแล้วไปสนุกร่วมกันในคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกณไทยกับ เจ โอ สิบเอ็ด เอส ที Asia Tour Beyond the Dark Limited Edition in Bangkok วันเสาร์ที่วันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ยูเนียนฮอลล์เริ่มจำหน่ายบัตรที่ไทยวันเสาร์ที่วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนี้ทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์ ทั้งออนไลน์และทุกช่องทางจัดจำหน่าย ติดตามรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ไทยทิกเก็ตเมเจอร์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม หรือช่องทางโซเชียลมีเดียของ Avalon Live ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อวารอนไลฟ์ และ ดับเบิลยู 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 ดอท ทวิตเตอร์ ดอท คอม สแลช ออฟฟิเชียล อวารอนมาร่วมกันสร้างความทรงจำสุดพิเศษในคอนเสิร์ตครั้งนี้ไปด้วยกัน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโจหนึ่งเครื่องหมายสี่เหลี่ยม KCON เครื่องหมายสี่เหลี่ยม KCON LA สองพันยี่สิบสาม เครื่องหมายสี่เหลี่ยม EQUINOX เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Radio Vision เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโจหนึ่ง บี เค เค สองพันยี่สิบสาม เครื่องหมายสี่เหลี่ยม เจ โอ หนึ่ง ขีดล่าง Beyond ขีดล่าง The ขีดล่าง Dark เครื่องหมายสี่เหลี่ยม เจ โอ หนึ่ง ขีดล่าง เอ เอส ไอ เอ ที โอ ยู อาร์